The First Descendant เกมตูดออนไลน์ที่เรารัก รักจนอยากจะเลียจอ ผมได้ทำการรีวิวเกมนี้ไปแล้วแบบเป็นทางการในคลิปแรกของช่องนี้ เพราะงั้นถ้าใครอยากฟังเนื้อหาแบบเจาะลึกหน่อย แนะนำให้ไปดูคลิปนั้นด้วย เพราะคลิปนี้จะเป็นรีวิวนิดๆปนบ่นอีกหน่อยๆ แล้วก็อ้วทำไมรู้สึกเหมือนกูเคยพูดคำนี้ไปแล้ว ย่อให้สั้นๆตรงนี้ก็แล้วกัน เกมนี้คือเกมตูดที่มีปืนให้ยิงมันๆ ตัวละครสวยชิบหาย มึงเล่นเถอะ ในคลิปนี้ผมจะมา recap ซีซั่นหนึ่งแบบสั้นๆ แล้วก็อาจจะบ่นอะไรเพิ่มเติมหลังจากที่โถมเวลาเพิ่มไปอีกเกือบ สองร้อย ชั่วโมง ประสบการณ์ของผมมันเหมือนเดิมไหม มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ถ้าอยากรู้ ไปดู ซีซั่นหนึ่ง ซีซั่นแรกอย่างเป็นทางการของเกมนี้ ที่ตอน trailer ออกมาเหล่าชายฉกรรจ์ก็ลุกขึ้นยืนพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย รวมทั้งกูด้วย ทั้งตูดเฮลี่และตูด Freyna กูจะบ้าได้โปรดนั่งบนหน้าผมที กระแส hype ไฟลุกจนทำให้ทุกคนกำตังรอโถมแบบไร้สติ แต่ถูกฉุดด้วยการแบ่ง part ของซีซั่นซอยออกเป็น สาม ส่วนไม่รู้จะซอยเหี้ยอะไรละเอียดขนาดนั้น จนทำให้ผู้เล่นโกรธเลือดตาแทบกระเด็น และออกความเห็นเดียวกันว่ามึงทำทำไม แต่แน่นอนนี่มันเกมที่พวกเรารักและรักพวกเรา เสียงตอบรับไม่ดี พวกพี่ๆเขาเลยเปลี่ยนจาก สาม ส่วน เป็น สอง แทน ขอบพระคุณครับ อย่าหาทำอีกนะไอชิบหาย ในครึ่งแรกเราจะได้เฮลี่ที่ฟาร์มยากพ่อตายกับ quest รายวันเรื้อนๆมาทำ เรียกว่า Quest Invasion ที่จะ drop ชิ้นส่วนของเฮลี่และก็เงินอีกจำนวนมหาศาล ซึ่งเป็นอะไรที่จะแมวมาก กูไม่ต้องฟาร์มเงินไปอีกพักใหญ่เลย เพราะเอาเวลาไปฟาร์มเฮลี่หมดแล้วไอสัตว์กูได้มาตั้งแต่ ห้า วันแรกอะคิดดู rate drop แม่งทุเรศมาก ไม่รู้จะ drop ยากไปไหน แล้วก็แค่นั้น อืม แค่นั้นแหละครึ่งแรก หมดละ แห้งกว่าอสุจิในตัวกูตอนเห็นตูดเฮลี่ครั้งแรกก็ซีซั่นนี้นี่แหละไอ้เหี้ย แล้วเวลาก็ผ่านไปจนซีซั่นหนึ่ง part สองมาถึง Ultimate Freyna ที่ถูก rework เสร็จสรรพ dungeon สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บอสใหม่อย่าง Deathstalker พร้อมกับปืนกองแกงที่ไม่ค่อยจะมีประโยชน์ หรืออาจจะมี แล้วก็เนื้อเรื่อง Freyna ที่ ต้องขอพูดเลยว่าส่วนตัวผมไม่พอใจเป็นอย่างมาก หลายๆคนอาจจะชอบ แต่ผมขอติแบบหนักๆตรงนี้เลย เล่นไปแล้วก็ปวดใจไป เพราะอะไร เพราะผู้พัฒนามันลืมใส่บทผมเข้าไป ว่าพอแฟนเก่า Freyna ตาย ผมกับ Freyna ก็ได้ตกหลุมรักกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันมาตลอด แต่ดู ดูดิ เอาเรื่องรักเก่าๆของคนที่ move on ไปแล้ว มาเล่าให้คนมากมายฟัง ทั้งๆที่แฟนใหม่ Freyna อย่างผมก็นั่งอยู่ตรงนี้ ผมว่าผู้พัฒนาควรจะนำส่วนนี้ไปปรับปรุง เฮ้ย พอพูดแล้วก็คิดถึงเธอ สงสัยผมต้องไปแล้วแหละ อ๋อ ไปหา Freyna ไปรวบรวมสตินี่แหละไอสัตว์ซิมจนบ้าและไอ้เหี้ย และไฮไลท์ของอัปเดตรอบนี้ก็คือ Ultimate Freyna กับชุดตะข่ายแขนเขียวของนาง พระเจ้าช่วย พวกคุณมึงรู้ไหมว่ากูต้องพยายามอดทนอดกลั้นกัดฟันตัวเองไม่ให้กดเติมเงินขนาดไหน คือ <laughs> ตังผมก็พอจะมี แล้วนี่ก็เป็นเกมที่รัก แต่ให้เติมเงินซื้อตัวละครในเกมที่จุดประสงค์หลักของการเล่นคือการฟาร์ม ถ้ากูซื้อแล้วจะมีส้นตีนอะไรให้กูเล่นล่ะ พอคิดอย่างนั้น <laughs> ไอ้ด้วยความที่เกมมันรักเราอะนะ โธ่ไม่ได้อยากจะอวดหรอก ฟาร์มสามชั่วโมงได้ชิ้นส่วนครบ ส่งครับทันที ทุบสถิติตัว ultimate ที่ผมฟาร์มได้เร็วที่สุด เฮ้ย อย่างว่านะ Freyna กับผมมันเรียกได้ว่ามันคือพรหมลิขิตกันละกัน ใจมันเชื่อมกันนะนะ dungeon สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกได้เลยว่านี่คือคอนเทนต์ที่สนุกที่สุดของซีซั่นนี้ เอาไว้พวกตัว damage เอ โอ อี อย่างบันนี่หรือ Freyna ลงนี่คือแม่งมันหยดติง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 เลยแต่เหมือนระบบ matchmake มันจะทำมากวนตีนคนเล่นยังไงอย่างนั้น ตอนเอาตัวอื่นที่ไม่ใช่ เอ โอ อี ลง แม่งจะ matchmake ให้ไปเจอกับคนที่ไม่ใช่ตัว เอ โอ อี เหมือนกัน ให้อารมณ์ย้อนวัยไปเหมือนตอนเรียนที่กูต้องจับกลุ่มทำงานกับคนโง่ด้วยกัน เดินยิงเป็นปีเป็นชาติแม่งก็ไม่จบสักทีไอ้เหี้ยขณะเดียวกัน พอเอา Freyna ลง กูเจอ Freyna ในตี้อีกสามแย่งกันพ่นพิษในดันกันอย่างบ้าคลั่งเหมือนแม่งไม่เคยเล่นตัวนี้มาก่อน บอสใหม่อย่าง Death Stalker ที่ตอนแรกเอา Freyna ไปลง แล้วก็ตายอย่างหมา ก็เลยเปลี่ยนเอาตัวผู้สายฮิลไปลงอีกตา แล้วก็ชนะทั้งๆที่กูแทบไม่ได้ยิงบอสเลย ชีวิตสาย sup แม่งง่ายอย่างนี้นี่เองไอ้เหี้ย skin ฮาโลวีนที่แพงจนกูอยากจะต่อยจอ อย่าฝันว่ากูจะซื้อ แน่คิดผมจะใส่ฟุตตอนกดซื้อตรงนี้แล้วสิ อย่ามาตลก ถ้าจะขายราคานี้แล้วไม่โป๊เห็นโหนกเหมือน skin ฟาบี้ชุดว่ายน้ำที่ราคาแม่งถูกกว่าครึ่งหนึ่งมึงผ่านไปได้เลย แต่ซื้อ skin นักโทษไปสามตัวถ้าเล่นเกมได้อยู่ฝากกดลิงก์ Support Creator ข้างล่างหน่อย ไม่งั้นกูจะไปหาที่บ้าน แล้วก็มีอัปเดต Quality of Life มากมายอย่างพวก Reactor Implant Rework Mode Wave แก้ Drop Rate ของ mod อะไรต่างๆนานา อ้อ ลืมเลยเกือบแล้วเกือบแล้ว Battle Pass ขยะขยะที่ดีกว่า Pre-Season นิดหนึ่ง เพราะมันแถมทรงผมบันนี่กับวาลบี้ให้ นอกนั้นคือ skin ปืนม่วงเน่าๆ กับปืนทองโรงเกลือ กระจอกสัตว์รัสเซียอย่าไปเสียเวลาบิว และคอนเทนต์ซีซั่นหนึ่งก็น่าจะหมดลงเพียงเท่านี้ ส่วนตัวผมยังรู้สึกว่าแม่งแห้งๆยังไงก็ไม่รู้ ด้วยความที่ความยาวของซีซั่นแม่งยาวยืดแบบบ้าบอ กับความผิดพลาดของผู้พัฒนาที่วิ่งสะดุดขาตัวเองตั้งแต่เริ่มออกตัว จนทำให้จำนวนผู้เล่นแม่งลดลงแบบขนหัวลุก ผมก็ได้แค่หวังว่าพวกพี่แกจะนำบทเรียนนี้ไปปรับปรุงแล้วก็กลับมาอย่างสูงส่งในซีซั่นสอง อีกอย่างที่อยากติคือเรื่อง shop คือทุกคนรู้ผู้พัฒนารู้ แฟนเกมก็รู้ ว่า skin ตูดมันขายได้ แต่เหมือนพวก dev แม่งขี้เกียจดีไซน์ชุดใหม่ๆ แล้วก็ปฏิเสธที่จะกอบโกยเงินแบบง่ายๆ ซึ่งแม่งโคตรจะน่าหงุดหงิดเลยเหี้ยหนึ่งชุดใหม่มาอย่างช้า สอง ชุดเก่ากลับไปซื้อไม่ได้ และสามคือในเมืองแม่งมีแต่คนใส่ skin ซ้ำๆเดินไปเดินมาจนกูเอียน แต่ผมจะหยุดการพ่นน้ำลายไว้เพียงเท่านี้ คลิปแม่งน่าจะยาวพอสมควรแล้วแหละ กูขี้เกียจตัด แถมคนก็ไม่น่าจะดูเยอะอยู่แล้ว ฉะนั้นผมจะขอฝากอะไรไว้ก่อนไปกันแล้วกัน Freyna เมียกู